สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Apple กับรายการกินดีอยู่ดีนะคะ Good Food Good Health นั่นเองค่ะ ติดตามชมกันได้เป็นประจำในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมบอกว่าดีใจจังเลยได้เห็นหน้า Apple แล้ว เพราะว่าเจอ Apple ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วย และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ กับอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลตัวเองทำยังไงดีล่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และที่สำคัญเนี่ยให้ห่างไกลจากโรคร้ายเหล่านั้นด้วย วันนี้คุณหมอก็รอเราอยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยในช่วงแรก หยุดป่วยด้วยตัวเองค่ะ
ครับเอนไซม์นั้นก็เป็นโมเลกุลชนิดหนึ่งในร่างกายนะครับ เป็นสารประเภทโปรตีนชนิดหนึ่ง หน้าที่ของเอนไซม์นั้นนะครับ ก็คือจะช่วยให้เซลล์ของร่างกายสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ เอนไซม์ที่ร่างกายเราได้รับนั้นจะมีอยู่จากสามทางนะครับ อันที่หนึ่งคือเอนไซม์ในการทางเดินอาหาร เช่นเอนไซม์ในกระเพาะอาหารจากตับอ่อนจาก ส่วนต่างๆ เช่นในลำไส้เพื่อช่วยในการย่อยอาหารนะครับ ส่วนที่สองที่เป็นเอนไซม์นั้นนะครับ ก็คือเอนไซม์ที่อยู่ในเซลล์ของร่างกาย ซึ่งจะทำให้เซลล์ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะครับ ทั้งในการย่อยการเผาผลาญต่างๆนะครับ ส่วนที่สามนั้นก็คือเอนไซม์ที่เราได้จากอาหาร จากรับประทานอาหารเข้าไป เช่นจากผักสดผลไม้สดต่างๆนะครับ นี่ก็คือเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอนไซม์เราพร่องไปเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเอนไซม์อะไรที่ขาดในร่างกายใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารของเราพร่องไปเนี่ยสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือว่าระบบการย่อยเราจะทำงานไม่สมบูรณ์แบบนะครับ อาการที่เราจะพบง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราทานอาหารเข้าไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเอนไซม์เราทำงานปกติ เราจะรู้สึกว่าโล่งเบาสบายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเอนไซม์เรายังขาดในทางเดินอาหารเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอึดอัดยังแน่นท้องอยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ยังแน่นท้อง สิ่งที่ทำมาก็คือว่าทำให้เกิดอาการง่วง แล้วก็เหมือนกับว่าง่วงนอนนะครับหลังจากที่ทานอาหารไปแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระยะถัดมานะครับ ถ้าเอนไซม์ในส่วนต่างๆของร่างกายบกพร่องทำให้เกิดของเสียตกค้าง จะเกิดอาการกลิ่น กลิ่นตัวต่างๆนะครับ เช่นมีกลิ่นตัว มีอุจจาระมีกลิ่นนะครับ หรือว่าสุภาพสตรีอาจจะมี ตกขาวมีกลิ่นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการพร่องเอนไซม์ครับ พูดง่ายๆว่าเอนไซม์ก็คือชีวิตเองนะครับ คือตั้งแต่เราเกิดปฏิสนธิใน ครรภ์ของคุณแม่เนี่ยนะครับเอนไซม์เราก็เริ่มทำงานตั้งแต่เราอยู่ในท้องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอนไซม์นี้จะทำหน้าที่ไปตลอดเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่จนกว่าเราจะเสียชีวิตนะครับ จริงๆเสียชีวิตเอนไซม์ก็ยังทำงานต่อนะครับทำให้ร่างกายเราเน่าเปื่อยต่อไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเอนไซม์จะหยุดทำงานไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ร่างกายมีเอนไซม์ในปริมาณที่พอเพียงเนี่ยจะทำให้ร่างกายสามารถที่จะมีสุขภาพสมบูรณ์ตลอดไป แต่ถ้าเอนไซม์เราเริ่มลดถอยลง ซึ่งเราจะพบมากขึ้นนะครับ เมื่อเราอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเอนไซม์เราก็จะเริ่มลดลง เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะเริ่มประสิทธิภาพจะเริ่มลดลง กล้ามเนื้อจะไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมครับ ความทนทานนะครับก็จะลดลงนะครับ แล้วก็สภาพเสื่อมต่างๆจะปรากฏ ผมจะเริ่มเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ ฟันก็จะเริ่มหลุดร่วงนะครับ ผิวพรรณก็จะเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นนะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงถึงว่าเซลล์ของร่างกายทำงานไม่ไม่ปกติ ซึ่งปัจจัยหนึ่งนั้นก็คือร่างกายผลิตเอนไซม์ได้ไม่เพียงพอครับ คือเอนไซม์เนี่ยในช่วงที่อายุยังน้อย เช่นเป็นวัยรุ่นหรืออาจจะไม่จำเป็นมากนักนะครับ เพราะว่าร่างกายยังสามารถผลิตได้อย่างเพียงพอนะครับ แต่ว่าเมื่อเราอายุล่วงเลยไปนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะชัดเจนก็คืออายุหลัง สามสิบห้า ปีนี้จะพบทันทีนะครับว่าเอนไซม์จะเริ่มลดลง อันนี้ก็จะเป็นสังเกตได้เลยนะครับว่าในผู้ที่สูงอายุมากๆเนี่ยจะเริ่มบอกว่าฟันฟางจะไม่ดีใช่ไหมครับ ทานเนื้อจะไม่ค่อยย่อย ทานข้าวเหนียวที่ย่อยยากก็จะทานไม่ได้ อาหารมันมากก็จะทานไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการเตือนว่าร่างกายเราเนี่ยพร่องเอนไซม์แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับไปตามธรรมชาติได้ ทานเป็นอาหารที่เป็นย่อยง่ายเนี่ยเราก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ แต่บางท่านนี่ถึงจะอายุมากก็ยังชอบรับประทานอาหารมากๆ อย่างเช่นมีเนื้อสัตว์มากหรือว่าอาหารมันมากเนี่ยอาหารที่ทานเข้าไปนั้นเมื่อไม่มีเอนไซม์นั้นก็กลับจะเป็นโทษต่อร่างกาย เช่นทำให้ไขมันในเลือดสูงขึ้นทำให้เป็นโรคเกาต์หรือว่าจะทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานได้นะครับ ก็เกิดจากว่าเมื่อร่างกายเราพร่องเอนไซม์แต่ว่าเรายัง รับประทานแบบเดิมเนี่ยนะครับ ร่างกายก็จะเกิดโรคภัยได้ครับ การเสริมเอนไซม์นะโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ ธรรมชาตินี่ให้สารอาหารเรามาเนี่ยก็จะให้เอนไซม์มาด้วย เช่นสมมติว่าเดิมคนไทยเรามีเป็นอาชีพเป็นเกษตรกรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ปลูกผักนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อยู่ในใกล้บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราได้ก็คืออาหารที่เป็นอาหารที่เป็นออร์แกนิกนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่สดใหม่ คือเก็บจากเด็ดผักริมรั้วอะไรมาทานได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะได้เอนไซม์โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เช่นกินข้าวน้ำพริกต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้วิถีชีวิตคนไทยได้ปรับเปลี่ยนเป็นสังคมอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ เรามาทำงานในออฟฟิศนะครับ มาในโรงงานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราทานเนี่ยกลายเป็นอาหารที่ว่าจะต้องแช่แข็งมาไม่ได้เก็บใหม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอาหารตัวนี้จะเหลือส่วนที่เป็นอาหาร เช่นมีคุณค่าทางด้านโปรตีน ไขมันหรือว่าคาร์โบไฮเดรตได้ แต่ว่าส่วนที่เป็นเอนไซม์ในอาหารนั้น เนื่องจากว่าไม่มีความสดใหม่แล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นอาหารที่ขาดเอนไซม์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับประทานอาหารโดยที่ไม่มีเอนไซม์เซลล์เราไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์เต็มที่ สารอาหารเหล่านี้กลับกลายเป็นทำให้เกิดโทษทำให้เกิดโรค เพราะฉะนั้นโรคต่างๆนะครับ อย่างเช่นโรคไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวานนะครับ โรคภูมิแพ้ โรคมะเร็งต่างๆนั้น ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ กล่าวได้ว่าเกิดจากร่างกายเราพร่องเอนไซม์ ซึ่งเราควรจะได้จากอาหาร ซึ่งเป็นอาหารออร์แกนิก และก็อาหารที่สดใหม่โดยธรรมชาติครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยในทางเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ สามารถที่จะผลิตเอนไซม์ได้จากหลายแหล่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือเราสามารถที่สกัดเอามาจากอวัยวะภายในของสัตว์ อย่างเช่นตับอ่อนของหมูเนี่ยจะเป็นเอนไซม์เยอะนะครับ เช่นเป็นพวกแพนครีเอติน เราก็สามารถสกัดเอนไซม์ได้จากตับอ่อนของหมูได้ในทางอาหารของหมูนะครับ อันที่สองนะครับคือเอนไซม์ที่ได้จากผักสดผลไม้สด อย่างเช่นเอนไซม์ที่ได้จากมะละกอ เอนไซม์ที่ได้จากสับปะรดนะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นเอนไซม์ได้ อันที่สามคือเอนไซม์ที่ได้จากการหมัก จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างเอนไซม์ได้ และก็อันที่สี่นะครับคือเอนไซม์ที่ได้จากต้นกล้าอ่อนของพืชที่เราเป็นเมล็ดพืชที่เรามาปลูกในระยะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์แล้วก็สกัดออกมาจากพืช ก็เป็นเอนไซม์จากต้นกล้าอ่อนได้ครับ ก็เป็นแหล่งที่มาต่างๆของเอนไซม์นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารที่มีเอนไซม์โดยธรรมชาติ เช่นอาหารผักผลไม้สดต่างๆได้ เราก็ควรที่จะรับประทานเอนไซม์เข้าไปเสริมได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เอนไซม์เนี่ยก็เหมือนกับทหารช่างที่จะเข้าไปทำงานใช่ไหมครับ ทหารช่างก็ต้องการอุปกรณ์ต้องการส่วนสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นการทานเอนไซม์ได้ผลเนี่ยถ้าทานเอนไซม์เดี่ยวๆเนี่ยเราจะพบว่าประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์จะได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราสามารถที่จะทานกลุ่มที่เป็นกรดอะมิโนต่างๆนะครับ หรือว่าทานพวกที่เป็นโคเอนไซม์ต่างๆ ซึ่งจะมีอยู่ในพืชบางชนิด เช่นในสาหร่าย หรือว่าในงาดำต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเสริมส่วนที่เป็นกรดอะมิโน แล้วก็สารโคเอนไซม์ให้นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ในร่างกายของคนเราเนี่ยในชีวิตปัจจุบันนี้เราจะได้รับมลภาวะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจากควันจากฝุ่นละอองนะครับ จากสารปนเปื้อนในน้ำในอาหารนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดร่างกายเกิดอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นถ้าในสารอาหารที่เรารับประทานเสริมนั้น นอกจากจะมีเอนไซม์มีกรดอะมิโนและโคเอนไซม์แล้ว ถ้าหากว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนั้น ก็จะทำให้การทำงานของเอนไซม์เนี่ยได้ผลอย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การทานเอนไซม์เพื่อให้ได้ผลในการดูแลสุขภาพนั้นนะครับ ควรจะรับประทานก่อนอาหาร ยี่สิบ นาทีนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ มีเอนไซม์อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรารับประทานนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูที่ฉลากได้ว่าอาจจะผลิตมาจาก ตับอ่อนของสัตว์ก็ได้นะครับ ผลิตมาจากมะละกอ ผลิตมาจากสับปะรด หรือผลิตมาจากต้นกล้าอ่อนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีที่เราสนใจมากที่สุดนะครับ ก็คือเอนไซม์ที่สกัดได้จากต้นกล้าอ่อนนะครับ เพราะเชื่อว่าเป็นเอนไซม์ที่มีพลังในอาหารมากขึ้น เพราะว่าเมล็ดพืชที่กำลังจะงอกนั้น นอกจากจะมีเอนไซม์แล้วยังมีพลังชีวิตอยู่ด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับ การทานเอนไซม์โดดๆนั้นจะไม่สามารถทำงานได้อย่างดีนะครับ ก็ดูว่ามีส่วนประกอบที่จะทำให้เกิดกรดอะมิโนโปรตีนหรือแร่ธาตุต่างๆได้ไหม เช่นมีส่วนประกอบของต้นตอนะฮะ เช่นมีส่วนประกอบที่จะสกัดมาจากสาหร่าย มาจากธัญพืชต่างๆ หรือไม่ อันที่สามนะครับ ก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในเอนไซม์ชนิดนั้นหรือไม่ครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบที่จะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการรับประทานครับ
ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย ต้องมีองค์ประกอบ สาม อย่างนี้คือ หนึ่ง มีสารอาหารสำคัญกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่และกรดไขมันชนิดดี สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากพอ สาม อุดมไปด้วยเอนไซม์ กรีนไซเบอร์ ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง เอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง ยี่สิบ ชนิด กรีนไซเบอร์ หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท บรรจุ หนึ่งร้อย แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาท ซื้อ สาม กล่อง ลดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยกันแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยฮิตและฮอตมากๆ เพราะว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถนำประสบการณ์จริงๆ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมไปถึงในวันนี้ค่ะ เรามีอีกหนึ่งเคสพิเศษมาฝากด้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นโรคอะไรนั้นนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ในช่วงนี้เลยกำลังใจสู้โรคค่ะ
ค่ะ ชื่ออัจฉรา ตุ๊เสงี่ยมนะคะ เป็นพยาบาลทันตกรรมอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เอ่อ เป็น ที บี ผิวหนังหรือว่าวัณโรคผิวหนังนะคะ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อจากการทำฟันคนไข้ค่ะ พอดีเอ่อมีคนไข้มาทำฟัน เขามีประวัติป่วยเป็น ที บี นะคะ ปกติคนไข้ที่เอ่อมีโรคโรคประจำตัวหรือโรคที่เกี่ยวกับการติดเชื้อได้ง่าย เราจะไม่ทำให้ เพราะว่าจะต้องเข้าห้องปลอดเชื้อก่อน อ่า ต้องทำกับโรงพยาบาลใหญ่ๆ แต่พอดีคนไข้เนี่ยเขาบอกว่าเขาหายแล้ว หายมาได้ สามสี่ เดือนแล้ว เราก็อืมโอเค งั้นก็ทำให้แล้วกัน ไหนๆก็มารอนานแล้ว พอทำแล้วหลังจากนั้นประมาณ สาม เดือนได้ อ่า เราก็เริ่มมีอาการ จริงๆแล้วคือการ ติดเชื้อเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดในทันที พวกโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ มันเป็นระยะพักตัวฟักตัวของเชื้อโรคค่ะ อาการมาปรากฏตอนสามเดือนอ่าเราก็เริ่มเอ๊ะทำทำฟันอยู่ทำไมข้อเท้าเราปวด ทีแรกเราก็สงสัยว่าสงสัยเราเหยียบฟุตสวิตช์คือเครื่องมือทำฟันมากเกินไปทำให้เกิดอาการปวด แต่มาสังเกตดูเอ๊ะทำไมข้อข้อขาเราบวมอ่าแล้วเริ่มมีผื่นขึ้น ผื่นอ่าพอเรานั่งคือนั่งสวดมนต์ทับขาตัวเองไม่ได้เลยทำไมมันเจ็บขนาดนี้นะ เราก็เริ่มสงสัยเอ๊ะนี่มันมันเป็นอะไรเนี่ยอ่าเราก็เลยเอ๊ะไปหาหมอสงสัยว่าเป็นเกาต์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าเกาต์มันจะเป็นอาการปวดข้อเป็นหลักนะคะ พอไปตรวจเช็คเลือดเช็คอะไรแล้วอ้าวไม่ใช่เกาต์ทีนี้ก็ทำไงดีอะเกาต์ก็ไม่ใช่เราตรวจที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเขาบอกไม่ไม่เป็นอะไรปกติดีอ่าก็เลยมีเพื่อนเป็นเป็นหมอนะคะ ก็เลยพาไปโรงพยาบาลจุฬานะคะ ก็พาไปหาระดับอาจารย์หมอเลยอ่าก็ตรวจดูอาจารย์หมอก็ดูเอ๊ะนี่มันเป็น ที บี ผิวหนังนี่ แต่เคสพวกนี้มันจะไม่ค่อยเจอ เพราะว่า ที บี มันจะเกิดกับปอดซะส่วนมากนะคะอืมแกก็เลยเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจดูค่ะเขาก็ก็ยังไม่ค่อยได้ผลที่แน่นอน แต่ก็คือรักษาเอ่ออาการหลักก็คือ ที บี ไว้ก่อนนะคะ ก็ทานยาอยู่ประมาณ เก้า เดือน เก้า เดือนก็ยัง เอ๊ะทำไมมันก็ไม่หายสักที เราก็เบื่อที่จะทานยาแล้ว เพราะว่ายา ที บี เนี่ยเม็ดมันใหญ่มาก เป็นคนทานยายาก แล้วก็ทานทีหนึ่งสิบกว่าเม็ด เราก็เลยไม่ไหวแล้ว พี่ชายมาบ้านก็เออทำไมไม่ลองทานเอนไซม์ดูล่ะ ทีแรกเราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เพราะเราอยู่สายการแพทย์ เราก็จะเชื่อมั่นทางยาหลวงมากกว่า แล้วเราก็ไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้ว อุตส่าห์ไปหาระดับอาจารย์หมอแล้ว อืม อาจารย์หมอเขาก็สงสัยว่าทำไมมันไม่หาย เราก็บอกหมอเบื่อแล้วนะ เก้า เดือนแล้วปกติยา ที บี ทานแค่สามเดือนหรือหกเดือนมันต้องหายแล้ว นี่เราเก้าเดือนแล้วนะ อืม อาจารย์บอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอาการอีกสักพักหนึ่ง เราก็เลยไม่ไปดีกว่า ลองดู เออ พี่ชายแนะนำเอนไซม์ คำว่าเอนไซม์เนี่ยมันดีอยู่แล้ว เราเราก็เคยศึกษามานะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเชื่อมั่นทางสายการแพทย์มากกว่า ก็ไม่รู้จะหันหน้าหันหน้าไปทางไหนแล้ว เออ ก็ลองดูหน่อยแล้วกัน อืม เพราะว่าจริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยทานเอนไซม์กันมานานเป็นปีๆแล้ว แล้วทุกคนก็ดีมากจนคือที่บ้านเนี่ยตอนนี้มีสุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ คุณพ่อก็เป็นทั้งความดันเบาหวานทุกอย่างแกลด เอ่อ อยู่ตัวคงตัว อ่ะ พ่อก็ดีขึ้น งั้นลองดูหน่อยละกัน ก็ทานยาทาน อ่า ทานเอนไซม์ค่ะ ลองดูสักสามกระปุก อืม ก็ เอ๊ะสามกระปุกทำไมผื่นมันลดล่ะ เราทานยา ที บี มาต้องเก้าเดือน มันไม่ได้ลดลงเลย อาการปวดข้อก็ยังปวดอยู่ แต่ทานเอนไซม์ได้สามกระปุก เอ๊ะ ข้อยุบเนาะ ขาเราไม่ค่อยบวมแล้วเนาะ อา อาการปวดก็ไม่มีผื่นก็ลด อ่ะ ลองดูซื้ออีกสามกระปุกแล้วกัน ก็ลองทานต่อแล้วก็มันก็ค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆ ผื่นที่เป็นอยู่เนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็แผลเป็นที่ผื่นจากอันเก่า ก็ดูเหมือนจางลง เราก็เลยอืมมันดีแน่นอนเลย เพราะว่า สารประกอบจากเอนไซม์เนี่ยเราดูแล้วมันก็มี ประโยชน์ทางนั้น สาหร่ายสไปรูไลน่าเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์ แต่เมื่อก่อนเนี้ยเราทานสาหร่ายเดียวๆเลย แค่หนึ่งตัวนะคะ ทานบำรุงร่างกาย เพราะเรารู้ว่ามีประโยชน์ เอาพอมาดู เอ้ามันก็มี งาดำ ใช่ไหมคะ รำข้าวกล้อง แล้วก็จมูกข้าวสาลี ทุกอย่างเนี่ยมีประโยชน์อยู่แล้ว มันรวมอยู่ในตัวเดียวกันของเอนไซม์ เราก็เลยเริ่ม เชื่อถือแล้วเนาะ มันมันดีจริงเนาะ เพราะว่ามันเกิดผลกับตัวเองใช่ไหมคะ ก็ทานต่อไปเรื่อยๆ จนทุกวันนี้เกือบจะหายเป็นปกติแล้ว แล้วก็ลูกชายก็เป็นภูมิแพ้ อ่าพอเราทานได้ดีทีแรกยังไม่ให้ลูกชายทานนะคะ เพราะว่ายังไม่ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ พอตัวเองดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะลูก ลองกินดูหน่อย เพราะแม่ดีจริงเออหายขึ้นเนี่ยก็ให้เขาดูผื่นแม่หายจากปกติจะให้ลูกเนี่ยโดนตัวไม่ค่อยได้เลย โดนแล้วเจ็บอืมลูกเขาก็เลยลองลองทานดู ทุกวันนี้ก็คือลูกก็ทานพร้อมแม่ตลอด อาการภูมิแพ้ของเขาที่เคยแบบตอนกลางคืนจะหายใจไม่ค่อยออกเพราะเรานอนห้องแอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่สมุทรปราการเป็น นิคมอุตสาหกรรมที่มีแต่สารพิษอ่าก็เลย ลูกชายทานต่อเนื่องมาตลอด ตอนนี้เขาก็ไม่มีอาการแบบหายใจอึดอัดหรือว่าหายใจไม่ออกสามารถเอ่อตอนกลางคืนเนี่ยนอนรู้สึกเป็นสุขขึ้น อ่าไม่ค่อยกวนแม่ <laughs> ค่ะก็รู้สึกว่าดีดีมากเลย หลังจากที่ทานเอนไซม์มาเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าปกติเนี่ยเราจะเวียนหัวบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นอาการแบบบ้านหมุนนะคะ ถ้าพักผ่อนไม่พอ เอ๊ะตอนนี้ทำไมมัน ไม่เป็นอะไรเลย ปกติจะต้องเป็นปีละสองครั้งสามครั้งต้องนอนโรงพยาบาลตลอด แต่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลมาปีกว่าเกือบสองปีแล้ว คืออาการไม่มีเลยค่ะแล้วก็มดลูกนี่ เนื้องอกไปไปตรวจภายในอีกครั้งหนึ่งหมอก็บอกว่าเออมันมันยังคงที่มันไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นอ่าเราก็เลยคิดว่าเอนไซม์นี่น่าจะมีผลต่อระบบร่างกายเรานะคะถึงทำให้เราเออสดชื่นเคยอ่อนเพลียตื่นเช้ามาเป็นคนนอนดึกนะคะนอนประมาณตีหนึ่งต้องตื่นตีห้าครึ่ง จะเวียนหัวตลอดทุกวันนี้คือตีห้าครึ่งตื่นปลุกลูกไปโรงเรียนได้สบายมากรู้สึกตัวเองแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นค่ะ เอ่อก็อยากให้ลองมาทานกันนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยเป็นสายการแพทย์อยู่แล้วนะคะ ปกติเชื่อมั่นในในยาของหลวง แต่บางทีบางอย่างนะคะ ยาแผนปัจจุบันก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ เอนไซม์เป็นเป็นสารทางชีวภาพอยู่แล้วนะคะ พวกนี้มันอยู่ในร่างกายเราเอนไซม์ต่างๆเนี่ยที่เราขาดหายไปเอนไซม์ ในร่างกายเราที่มันเกิดจากทานอาหารที่เป็นพิษ สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษทำให้เอนไซม์หลายๆตัวในร่างกายเรามันมันถูก ถูกถูกหายไปนะคะ เราก็ควรจะเสริมเอนไซม์ที่เขาเขาสกัดให้เราแล้วทำไมเราไม่เอาที่แบบเขาย่อส่วนให้เราสามารถหยิบมาแล้วใช้งานได้เลย ร่างกายไม่ต้องมาเสียเวลาย่อยสารต่างๆ ให้เปลืองพลังงานมากมายนะคะ แค่ทานเอนไซม์ปุ๊บระบบร่างกายเราก็สามารถทำงานได้ปกตินะคะค่ะ
สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบันเป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความเครียดจากการทำงานหรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคภูมิแพ้
หมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโพรงมดลูกที่อายุน้อยที่สุดในโรงพยาบาลนั้น คือเราก็กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จุกหน้าอก หายใจเหนื่อยง่าย เพราะว่ามันจะเหมือนคนอายุเยอะ มันทานแล้วมันรู้สึกดีกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนเพลียง่ายอะค่ะ เพราะมันฟื้นตัวเร็วมากกินตัวเนี้ยค่ะ
มะเร็งปากมดลูก เจ็บ เจ็บมากเลย เจ็บร้าวไปหมดเลยอ่ะ จนทนไม่ไหวผอมลง แล้วก็ดำเกรียมเนี่ย ผิวเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะ ผิวเนี่ย หน้าตานี่ก็ดำเกรียมไปหมด
ถ้าว่าคนจะตายก็ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เริ่มต้นกินเอนไซม์มาก็เออก็ ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลออกมามันก็ตอนนี้ก็คือว่าสรุปก็คือ อาหารเสริมตัวนี้ คือทำให้อยู่ได้ทุกวันนี้
โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติโดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิดด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน Green Cyber พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Green Cyber นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระ เอนไซม์สกัดจากพืชและสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ Green Cyber ประกอบด้วยสาหร่ายสไปรูรีนาจมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง ยี่สิบ ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ในกรีนไซเบอร์ อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ กรีนไซเบอร์ ผลิตภัณฑ์อาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ อย่ารอให้ป่วยมาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยกรีนไซเบอร์ กรีนไซเบอร์ หนึ่งกล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท บรรจุ หนึ่งร้อย แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาท ซื้อ สาม กล่อง ลดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
เพียงคุณโทรมาที่ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด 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 หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด
คุณผู้ชมคะทุกเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับประโยชน์อย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมนำกลับไปใช้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคร้ายอยู่แล้วก็ตาม หรือว่าใครที่ยังไม่เป็นโรคร้าย แต่ว่าคุณสามารถดูแลสุขภาพของคุณเองได้ก่อนด้วยนะ แต่ว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะมองหานะคะตัวช่วยเข้าไปดูแลสุขภาพของคุณค่ะ วันนี้จำกันให้ขึ้นใจเลยกับ สาม องค์ประกอบนี้เลยค่ะ โปรตีนวิตามินและเกลือแร่ค่ะ สารต่อต้านอนุมูลอิสระรวมไปถึงนะคะเอนไซม์นั่นเอง ถ้ามีครบทั้ง สาม อย่างนี้แล้ว โอเคเลยค่ะ คุณสามารถทานได้กันเลยนะคะ ที่สำคัญช่วยลดภาวะการเสี่ยงเป็นโรคร้ายแล้ว ยังทำให้ร่างกายของคุณฟื้นฟูได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะ ที่มีคำถามนะคะ แล้วก็อยากจะได้คำตอบที่จริงแล้วแล้วก็นะคะกริ้งกังมาในรายการของเราได้ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้เลยละค่ะ โทรมาปุ๊บเราตอบปั๊บทันทีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของ Apple หมดแล้วค่ะ ครั้งหน้ากินดีอยู่ดี Good Food Good Health ค่ะ จะนำสาระดีๆมาฝากเช่นเดิมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ